อย่านะ
คุณนายเกิดเรื่องแล้วคุณนายรองท้อง แถมมีชีพจรหายากปรากฏว่าเป็นแฝดค่ะ
ฉันเกิดใหม่แล้ว กลับมาวันที่หลิวหว่านชิง พบว่าเธอตั้งครรภ์ลูกแฝด ชาติที่แล้วหลิวหว่านชิงท้องคลอดลูกสองคน ทั้งจวนฉลองกันอย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างมองว่าเธอเป็นผู้มีพระคุณของตระกูล แต่ฉัน เมียเหลืองของจวนนี้กลับกลายเป็น คนที่น่ารังเกียจในงานมงคลนี้ไม่มีใครแยแสกลายเป็นคนที่ไร้ค่าทันทีส่วนเธอได้เพลิดเพลินกับอาหารจากทุกที่ที่เซียนหยุดกุยให้คนไปหามาบำรุงจนเธอผิวพรรณเปล่งปลั่งแต่ฉันอยู่ในห้อง ที่เงียบและเหงา ฉันอาเจียนจนแสบคอ ไอเป็นเลือด แต่ไม่มีใครแยแส รอยแตกลายสีเข้ม เหมือนตะขาบเกาะหน้าท้องฉัน ส่วนเธอ แต่งตัวสวยทุกวัน ได้รับคำชมจากคนในจวนแต่ฉันกลับต้องทนเจ็บกลั้นฉี่ไม่อยู่ โดนคนใช้ดูถูกไม่มีศักดิ์ศรีเหลือสักนิด ฉันขอความช่วยเหลือจากนายพลและแม่สามีนายพลคะ
หวานชิงทำความดีให้จวนนายพลแต่คุณทำตัวไม่ดีติดโรคสกปรกแบบนี้ เป็นความอับอายของจวนจริงๆ
สิ่งที่ได้กลับมาแค่คำติเตียนที่เย็นชา กับคำเตือน จนวันที่ฉันคลอด ฉันถูกทรมานด้วยความเจ็บปวดในท้องจนต้องตายทั้งเป็น เลือดออกไม่หยุดจากภายใน ส่วนอีกด้านของกำแพง
โอ้ยขอแสดงความยินดีกับท่านคุณนายรองโชคดีมากคลอดทีเดียวได้ลูกแฝดเจ้าค่ะโอ้ยดีจริงๆ
ทุกคนกำลังฉลอง กับการมาของลูกแฝด
ดีมากเลย นี่ ส่งคำสั่งวันนี้ที่จวนจัดงานเลี้ยง3 วันร้องรำให้สนุก
ดีรับสั่ง
คุณนายเป็นอะไร
ชาติที่แล้ว แม้ไม่รู้ว่าหลิวหว่านชิงทำยังไงถึงย้ายความเจ็บปวดตอนคลอดมาที่ฉัน แต่โลกนี้ไม่มีคำสาปที่ไรที่มา มันต้องมีตัวกลาง ฉันต้องหาให้เจอ ต้องมีตัวกลางแน่ ฉันต้องหาให้เจอ จุนเย่ไปบอกตามที่สั่งว่าหลังจากที่ฉันฝันร้ายรู้สึกไม่ดี กลิ่นห้องเหม็นอับต้องทำความสะอาดข้างใหญ่ตั้งแต่ข้างในยันข้างนอก จำไว้นะชุนเย่ทุกชิ้นทุกมุมเธอต้องตรวจเองถ้าเธอรู้สึกว่ามีอะไรที่แปลกไปมีของที่ไม่ควรอยู่ หรืออะไรสักอย่าง รีบรายงานฉัน
ค่ะคุณนาย
หลิวหว่านชิง ฉันต้องหาความจริงว่าเธอทำร้ายฉันยังไง
เรียนคุณนายตรวจหมดแล้วค่ะผ้าปูที่นอน หมอน ยันร่องกระเบื้อง ก็ตรวจมาหมดแล้ว แม้แต่เครื่องประดับเสื้อผ้า แต่ก็ ไม่พบอะไรผิดปกติ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ทุกประการ
เหมือนเดิมเหรอ นี่มีอะไรเพิ่มมาใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไปได้ยังไง หรือว่า มีอะไรที่นึกไม่ถึง ถ้าอย่างนั้น ก็เผาทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือ เอามา
คุณนาย
ห้องไฟไหม้ ต่อไปคงต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน ของทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่านหมดแล้ว ฉันไม่เชื่อว่า จะมีอะไรที่หลิวหว่านชิงใช้ถ่ายโอนความเจ็บได้อีก ทำไม ทั้งที่เผาไปหมดแล้ว แต่ก็ยังหนีไม่พ้น หรือว่า ตัวกลางนั่นมันไม่ใช่ของนอกกาย หรือว่า ฉันพลาดอะไรไป
อุ๊ยตาย พี่สาวเป็นอะไรไหม ฉันได้ยินว่าพี่ไม่สบายเลยเป็นห่วง ตั้งใจมาดู เสินเจาเจา ใครจะคิด คนที่สูงส่งเหนือใครจนผู้คนต้องคอยอิจฉาอย่างเธอ ตอนนี้ต้องมารับความทรมานแทนฉันแล้ว
เมื่อผ่าภายนอกไม่เจอ งั้นปัญหา น่าจะอยู่ที่หลิวหว่านชิงหรือเปล่า เมื่อหาภายนอกไม่เจอ งั้นปัญหา จะอยู่ที่หลิวหว่านชิงหรือเปล่า น้องสาวคิดมากไป คุณหมอสั่งมาให้หลีกเลี่ยงของสกปรก โรคจะหายไปเอง ฉันเลยหลบในห้องไม่ออกไปไหน ไม่คิดว่าน้องจะเป็นฝ่ายมาหาเอง
แต่ก็แปลกนะ ถึงฉันท้องอยู่ แต่แข็งแรงดี กินอะไรก็อร่อย ส่วนพี่สาว ทั้งที่ไม่ท้อง แต่แพ้ท้องหนักกว่าฉัน หรือพี่สาวใจแคบ แม้แต่สวรรค์ก็ยังทนไม่ได้ เลยลงโทษ เสินเจ้าเจ้า ความเจ็บปวดจากครั้งนี้ยังไหวอยู่ไหม ฉันอยากให้เธอเจ็บปวดทั้งวันทั้งคืนแทนฉัน รอให้ฉันคลอดลูกชายก่อน เธอจะได้เห็นฉันเป็นเมียหลวง และครองทุกอย่างในจวนแน่
ถ้ามาเป็นห่วงฉัน สู้ห่วงตัวเองดีกว่าไหม ลูกแฝดคู่นี้เป็นโชคดีที่ได้มายาก ไม่รู้ว่าน้องสาวจะรับไหวไหม
เรื่องนี้พี่ไม่ต้องห่วงหรอก ว่าแต่พี่เถอะ พี่มีทายาทไม่ได้แบบนี้ ตำแหน่งเมียหลวง คงนั่งไม่มั่นแล้ว
ตกลงคืออะไร ที่ทำให้ความเจ็บปวดของเธอ ย้ายมาที่ฉัน กลิ่นอะไร
นี่คือเครื่องหอมจากวัดชิงซิน ฉันเอามาให้พวกเธอ ข้างในมีสมุนไพรช่วยให้ใจสงบและบำรุงร่างกาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ต้องพกติดตัวถึงเห็นผล
ขอบคุณค่ะนายพล
ขอบคุณนายพล ฉันจะพกถุงหอมติดตัว ไม่ห่างตัวแน่นอน
หรือว่า ถุงหอมนี้มีปัญหา หรือว่า ถุงหอมนี้มีปัญหา
พี่เอาแต่มองท้องฉัน หรือว่าอยากได้ แต่ไม่ได้ พี่เลยแค้นอยู่ในใจ ฉันขอเตือนนะ อย่าฝืนเลย มีบางคนเกิดมาพร้อมโชคชะตาไม่ให้มีลูก พี่สาว น้องพูดถูกไหม เสินเจ้าเจ้า ชีวิตนี้ของเธอต้องรับความเจ็บปวดจากการท้องแทนฉัน มองฉันมีลูกมีหลาน อย่าได้หวังจะมีลูกเป็นของตัวเอง ความชอบจากนายพล ตำแหน่งเมียหลวง และทุกอย่างต้องเป็นของฉัน เสินเจ้าเจ้ากล้าตบฉันเหรอ
ฉันในฐานะเมียหลวงของนายพล ตบคนที่ไม่รู้จักฐานะทำตัวต่ำล่วงเกินผู้อื่นอย่างเธอ
ฉันตั้งท้องลูกของนายพล กล้ามาตบฉันได้ยังไง
ไม่ได้รับอนุญาตก็เข้ามาในห้องนอนของฉัน ถือว่าไม่เคารพพูดจาเสียดสีทุกคำถือว่าไม่ให้เกียรติแต่ละเรื่องมีเรื่องไหนไม่ควรสั่งสอนเธอบ้าง นี่ถือว่าเบาแล้ว ปกติหลิวหว่านชิงทนไม่ได้ที่ใช้ฐานะเมียหลวงกดเธอ ตบนี้ฉันตั้งใจยั่วเธอ เธอต้องรู้สึกเสียหน้าแน่
เสินเจ้าเจ้า ฉันจะฉีกหน้าแก เสินเจ้าเจ้า ตายซะเถอะแก
อย่าพายคุณนายรอง ฉันไม่ยอมให้คุณแตะต้องคุณนายเด็ดขาด
โอ้ยรีบมาช่วยหน่อย คุณนายรังแกคุณนายรอง
เธอจะสู้เหรอ งั้นฉันจะส่งเธอลงนรกเอง
สันเจาเจาบ้าไปแล้วเหรอ
นายพลถ้าท่านมาช้านิดเดียว ฉันกับลูกคงต้อง ตายคามือของคุณนายแน่
เธอพูดอะไร มีฉันอยู่ ใครจะกล้ารังแก สันเจาเจ้า เธอมันผู้หญิงใจร้ายชัดๆรู้ดีว่าหวานชิงท้องลูกของฉัน ยังอิจฉาไม่เลิก กลางวันแบบนี้ยังกล้าทำร้ายเธออีก
ท่านนายพลไม่ถามหาเหตุผลเข้ามาเห็นนิดเดียวก็ด่าฉันไม่ยั้งแล้ว หัวใจของคุณ ลำเอียงขนาดนี้เลยเหรอ
คุณนายคุณใจร้ายจริงๆร่างกายคุณไม่ดีฉันเลยมาเยี่ยม ทำไมต้องตีฉันด้วยล่ะ ทำร้ายฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ในท้อง ยังมีลูกนายพลอยู่นะ
ถ้าหลิวหว่านชิงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่เคารพคนอื่นกล้าขึ้นเสียงฉันเป็นเมียหลวงแห่งจวน สอนกฎให้เธอก็ถูกต้องแล้ว คุณไม่ลงโทษเมียน้อยที่ไม่รู้จักเคารพคนอื่น กลับมาตำหนิฉันที่เป็นเมียหลวงแทน คิดว่ายุติธรรมแล้วเหรอ
สันเจาเจ้าใครให้ความกล้าเธอถึงมาพูดแบบนี้ เธอไม่มีสิทธิ์สอนหวานชิง ลองหากระจกส่องตัวเองดู ทั้งตัวเธอตอนนี้ มีตรงไหนดูเหมือนเมียหลวงบ้าง ฉันสั่งเธอ ขอโทษหวานชิงเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ผิด เธอไม่คู่ควร
ที่เธอ กลิ่นเหม็นนี่อะไร สกปรกสุดๆสันเจ้าเจ้าน่าขยะแขยงจริง
คุณนายถึงกับฉี่ราดน่ะ
คุณนายจวนนายพลกลับอายจนฉี่ราดต่อหน้าคนสภาพน่าสมเพชแบบนี้ หมายังไม่เข้าใกล้เสินเจ้าเจ้า ทุกวันเอาแต่กดหัวฉันเจอแบบนี้ มันก็สมควรแล้ว พี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงทำต่อหน้านายพลหนุ่มล่ะ เสินเจ้าเจ้า ตอนนี้เธออายคน ฉันอยากรู้ว่าเธอยังกล้าทำตัวกลาง ต่อหน้าฉันไหม รอดูเธอว่าฉันจะเหยียบเธอจมดิน
หลิวหว่านชิงความสกปรกนี้ ทั้งหมดเพราะเธอ ความอัปยศนี้ฉันเสินเจ้าเจ้า จะเอาคืนกว่า100 เท่า
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ไปพักที่ห้องของคุณนายรอง แล้วก็ ให้คนเฝ้าดูแลสวนคุณนายให้ดีไม่ให้มีของสกปรกออกไปทำร้ายใคร
คุณพูดอะไรนะ ฉันยังท้องอยู่นะ
ก็แค่อยู่กับลูกไม่ได้ทำอะไรไปกันเถอะ เดี๋ยวลูกจะตกใจ
ต่อไปอีก10 เดือน ชีวิตยังอีกยาวไกล เสินเจาเจา เธอต้องสนุกให้เต็มที่นะ
เซียวหยุนกุย หรือหวานชิง วันนี้ฉันโดนหยาม สักวันหนึ่ง ฉันจะเอาคืนพวกคุณ ให้หนักกว่าเดิม
คุณนายนั่งลงก่อนค่ะ บ่าวจะไปตามหมอมาดูอาการ คุณหมอคุณนายอาการเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย ชีพจรค่อนข้างแปลกดูเหมือนจะอ่อนแรงแต่ตรวจละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรขออภัยที่ผมดูไม่ออกว่าป่วยอะไร
ถ้าตรวจเจอว่าป่วยอะไร ชาติที่แล้ว ฉันคงไม่ตายง่าย คุณหมอ ช่วยดูสิ่งนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม คุณหมอเดี๋ยวก่อน รบกวนคุณช่วยดูถุงหอมสองอันนี้ให้หน่อยต่างกันยังไง
เฮ้ย คุณนายได้ของแบบนี้จากไหน
ทำไมเหรอ
ถุงหอมอันแรกถุงนั้นแค่ใส่สมุนไพรโหระพากับตู้จงช่วยในการบำรุงครรภ์แต่ถุงหอมอันที่สองใส่เหลยกงเถิงกับยาฝรั่งฤทธิ์เย็นจัดมากถ้าใส่นานๆ เกรงว่าทำให้ท้องยากครับ
วางแผนได้แยบยล อันหนึ่งยาบำรุง อีกอันเป็นยาทำหมัน ขอบคุณคุณหมอเข้าใจแล้ว
คุณไม่ต้องเกรงใจต้องโทษตัวผมที่ความรู้น้อยหาสาเหตุอาการของคุณนายไม่ได้
ชุนเย่ส่งคุณหมอ
ค่ะ
ถุงหอมนี้แค่ทำให้เป็นหมันแต่ไม่ได้ย้ายความเจ็บปวด หรือว่า แค่เป็นเพียงตัวกลางเหรอ คิดได้ลึกซึ้งจริง แค่นี้ จะให้ฉันทนทรมานตลอด10 เดือนของการท้องแทนเธอเหรอ ฉันขอดูหน่อยคราวนี้ไม่มีของชั่วร้ายแล้วเธอจะยังสมหวังอีกไหม1 เดือนผ่านมาถุงหอมถูกทำลายแล้วของตกแต่งในห้อง รวมทั้งคนใช้ในลานบ้านก็เปลี่ยนไปหมดแล้วทำไมยังเป็นแบบนี้อีก หรือว่า ยังมีมากกว่านี้ ชุนเย่ก่อนหน้านี้ฉันให้คอยดูหลิวหว่านชิงช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
คุณนาย บ่าวไม่พบอะไรผิดปกติค่ะ แค่รู้สึก คุณนายรองกลับกินเก่งมากวันนี้อยากกินไก่ตุ๋นซีอิ๊วร้านชุยวาพรุ่งนี้อยากกินปลาผัดพริกร้านชีวา ดูแล้วไม่เหมือนคนท้องเลยค่ะ
ไก่ตุ๋นซีอิ๊วรสชาติดีจริง เธอไปที่ร้านซีฮวาสั่งปลาผัดพริกจำไว้เอาแบบเผ็ดที่สุดเลย
อ๋อ ค่ะ
ผู้หญิงทั่วไปตอนท้องมักจะระวังเรื่องอาหารหลายอย่าง แต่เธอไม่ระวังของมันของเขาก็กินหมด
ลูกของคุณนายรองนี้แปลกจริงๆไม่ต้องพูดถึงคนท้องหรอกต่อให้คนธรรมดากินแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วช่วงนี้เธอไปไหนบ้าง
ตอนเช้า ไปที่สวน กลางวันพักในห้องนอน ตกกลางคืน นายพลอยู่กับเธอที่จวนเพื่อพักผ่อนด้วยกัน ช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติมันเกิดจากอะไร ที่ทำให้ความเจ็บปวดของเธอถึงย้ายมาที่ฉันได้
วันนี้คุณนายรองอยากกินขนมชาซู รีบซื้อมาให้หน่อย ขอที่อบใหม่ๆเลยนะ
12 เดือน 8ตอนเช้า จากนั้น15 นาที ฉันปวดท้องอย่างแรงอาเจียนจนน้ำสีเหลือง 13 เดือน 8บ่ายหลิวหว่านชิงกินปลาผัดพริก ครึ่งชั่วยามฉันนอนแล้วอาเจียนน้ำเปรี้ยวกัดคอ14 เดือน 8หลิวหว่านชิงชิมมะนาวเชื่อม บ่าย35 นาทีฉันเวียนหัวหน้ามืดอาเจียนอาหารออกมา20 เดือน 8สายหลิวหว่านชิงกินขนมชาซู สาย35 นาทีฉันกินขนมก็คลื่นไส้ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ถ้าเธอกินอะไรฉันก็จะอาเจียนตาม เธอกินอะไร ฉันจะเกลียดรสชาตินั้นเหมือนกันหาตัวกลางไม่เจอ ตัดความเกี่ยวข้องนี้ไม่ได้ งั้นฉัน ลองใช้มันดูดีไหม ชุนเย่
คะ
ไปบอกครัวที บอกว่าฉันหงุดหงิดร้อนใจ ให้ต้มชาสมุนไพรเย็นให้ฉัน ขอแบบ เย็นสุดๆเย็นจัดๆ
ค่ะ
ชาไม่เหมาะกินคู่กับขนมชาถ้าเธอกับฉันมีผลกระทบกัน ฉันไม่เชื่อว่าหลิวหว่านชิงจะสบายดี
คุณนายรอง
เสินเจาเจาใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้ว ตอนนี้เธอคงลำบากมาก อีกไม่นาน ฉันจะได้ครอบครองทุกอย่างในจวนนี้แล้ว
ฮะอุ๊ยคุณนายรองเป็นอะไรไปคะหรือว่าแป้งแข็งจนติดคอ
ไม่
โอ้แต่แล้วคุณนายรอง
ใช่
คุณนายรองคะ
ปวดท้องมากเลย รู้สึกว่า มีมีดกรีดข้างใน
โอ้คุณนายรอง
ไม่ใช่แล้วความเจ็บนี้มาแปลกๆหรือว่าเสินเจาเจา ทำอะไร เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางรู้เรื่องนี้ได้แน่
เหมือนจะเป็นไปตามอย่างที่ฉันคิด ฤทธิ์ยาไม่เข้ากันต่อให้กินยาวิเศษก็ไม่ช่วย หลิวหว่านชิงเธอทำให้ฉันได้รับความเจ็บปวดจากการคลอดแทนเธอก็ต้องดูว่าเธอจะทนไหวหรือเปล่า ไม่นาน สิ่งที่ฉันเจอเธอจะต้องชดใช้ทั้งต้นทั้งดอก
เสี่ยหยูบอกแม่สามีกับนายพลว่าท้องเริ่มดิ้นแล้ว
คะ ค่ะ
เสินเจาเจา รอฉันคลอดลูกเมื่อไหร่ วันตายของเธอก็มาถึงตำแหน่งเมียหลวงของจวน ต้องเป็นของฉันแน่
คุณนาย อาหารที่สั่งเสร็จแล้วค่ะ
9 เดือนที่ผ่านมาฉันกินของเย็นไม่เคยขาดสักมื้อ ก็เพื่อรอวันนี้แหละ โอกาสมาถึงแล้ว
คุณนาย คุณเป็นอะไรไป บ่าวจะไปตามหมอมาค่ะ
ไม่ ห้ามไป พยุงฉันไปที่ลานบ้าน นั่งลง
เวลาไหนแล้ว ท่านคิดจะไปที่ลานเหรอ อีกอย่าง ข้างนอกหนาวจัด บ่าวกลัวว่าท่านจะทนไม่ไหว
พยุงฉันไป
เฮ้ย ขยับแล้ว ขยับจริงด้วย สั่งคนไป เอาชุดเครื่องประดับไข่มุกหนานไห่ในคลังยังมี หยกเลือดกิเลน100 ปีจากหนานเจียงเอามาให้หวานชิงหมดเลย
คุณนายรอง นายท่านเอาใจท่านจริงๆ ของพวกนี้หายากมากนะคะ <laughs> ของพวกนี้จะสำคัญอะไร รอให้หวานชิงคลอดลูกเมื่อไหร่ ทุกอย่างในจวนนี้ ต่อไปก็เป็นของหวานชิงหมดนั่นแหละ
ขอบคุณกับท่านแม่ขอบคุณท่านนายพล เสินเจาเจา รอฉันคลอดลูกเมื่อไหร่ ฉันจะเป็นเจ้าของบ้านจวนนี้ ทุกอย่างในจวน จะเป็นของฉัน ส่วนเธอก็เป็นคนโชคร้ายที่โดนความเจ็บจากการท้องกัดกินเท่านั้น
หลิวหว่านชิง สนุกให้เต็มที่นะ ตราบใดที่เลือดฉันเย็นลงอีกนิด ชีวิตเธอก็จะสั้นลงอีกหน่อยนะ ชุนเย่ไปเตรียมน้ำชาขมหวงเหลียน กับน้ำแข็ง1 ถัง
คุณนาย ของพวกนี้มันเย็นมาก ร่างกายท่านก็อ่อนแออยู่ มันไม่ใช่น้ำชาขมธรรมดา เหมือนยาพิษมากกว่า
ทำตามที่ฉันสั่ง
หยุนกุยพรุ่งนี้น่ะเราจัดงานเลี้ยงประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าจวนนายพลของเรานั้นน่ะตอนนี้น่ะมีลูกแล้วนะดีไหม
แต่ท่านแม่ ถึงนี่จะเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ท่านพี่เสินนั่น ยังไงเธอเป็นคุณนายที่แต่งมา ถ้าเราจัดงานใหญ่ กลัวว่าเธอจะคิดมาก
เสินเจาเจาแม่ไก่ที่ไข่ยังออกไม่ได้เทียบกับเธอไม่ได้หรอก รอเธอคลอดลูกเมื่อไหร่ฉันจะให้หยุนกุ้ยหย่าเลยจะไม่ให้นางนั่นนะอยู่ในตำแหน่งเมียหลวงของจวนแม้แต่ลูกก็ไม่มีนะ
หวานชิง เธอแค่ดูแลตัวเองกับลูกไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน
ขอบคุณท่านนายพลเสินเจาเจ้าตำแหน่งเมียหลวงนะอีกไม่นานก็เป็นของฉัน เธอน่ะก็รอถูกหย่าไป กลายเป็นขี้ปากคนทั้งจวนไปเถอะนะ
หรือหวานชิง ชีวิตก่อนฉันต้องทนรับความเจ็บปวดมันถูกควักหัวใจ10 เดือนเต็มวันนี้ ฉันจะคืนให้เธอ
คุณนาย นี่ชาเย็นกับน้ำเย็นที่ต้องการ
หวานชิงจ๊ะกำไลหยกเนี่ยเป็นของที่ระลึกจากคุณย่าของจวนวันนี้ฉันมอบให้เธอนะ
ขอบคุณท่านแม่ค่ะ เสินเจ้าเจ้าเธอดูให้ดีนะ ความหรูหราร่ำรวย ในจวนนี้ รวมตำแหน่งเมียหลวงแล้วอีกไม่นานจะตกเป็นของฉันทั้งหมด
เกิดอะไรขึ้น หวงเหลียงกับน้ำดีขมจัดและเย็นมากคนท้องกินเข้าไปจะทรมานสุดๆเป็นไปได้ยังไงถึงจะไม่ได้ผล
คุณนายรองพอแฝดคลอดออกมาทั้งเมืองจริงจะต้องชมว่าจวนโชคดีจริงๆตอนนั้นน่ะท่านอย่าลืมบ่าวนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว ทรัพย์สิน ฐานะเกียรติยศ ฉันจะได้มาทีละอย่างส่วนเธอเสินเจ้าเจ้า ก็แค่เห็นรองเท้าเหยียบขึ้นไปจุดสูงสุดเท่านั้น
เป็นไปได้ยังไง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ชุนเย่ ไปเอาเมล็ดบัวหิมะ กับใบไอซ์เพียนมาทั้งหมด ใส่ลงไปในน้ำให้หมด เมื่อของขมกับเย็นธรรมดาไม่ได้ผล ก็ให้เธอลองชิมรสชาติ เส้นลมปราณถูกแช่ อวัยวะทั้งห้าหนาวดูบ้าง
ลูกชายแฝดนะ เป็นลางดี ทั้งเมืองจริงต้องรู้แน่ว่าฉัน จะคลอดลูกชายแฝดในจวน เซียวหยุนกุยต้องรักฉันมากขึ้นแน่นอน ท่านแม่จะเห็นฉันเป็นคนสำคัญ เสินเจาเจา วันจบสิ้นมาถึงแล้ว อีกไม่นานฉัน จะกลายเป็นผู้หญิง ที่สูงศักดิ์ที่สุดในจวน เจ็บมาก เจ็บมาก
หรือหวานชิง เธอวางแผนทำให้ฉันต้องเจ็บปวดเพราะลูกกัดกินหัวใจ ตอนนี้ ถึงเวลาที่เธอ ต้องริมรสความหนาวเย็นเข้ากระดูกบ้างแล้ว